ฮะที่โรงเรียนมีจัดทัศนศึกษากันด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แจ้งวันหรือรายละเอียดอะไรเลยนี่นาจ้างเหอะเดี๋ยวค่อยจัดเตรียมของก็ได้ จัดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ มาทำงานเล่นกันก่อนดีกว่า เอ้ยกัดเขาบอกมาแล้วนะ เขาไปทัศนศึกษากันพรุ่งนี้ ดังนั้นจัดของซะ เดี๋ยวว่าไงนะ ไปจัดของ เดี๋ยวสิกูยังไม่ตั้งตัวเลย ทัศนศึกษา ผมเชื่อว่าพวกเราหลาย ๆ คนก็ต้องชอบไปทัศนศึกษากันไม่มากก็น้อย แต่สำหรับบางคนที่ไม่ชอบเลยก็จะเป็นพวกผอมแห้งแรงน้อยไม่ก็พวกเด็กเนิร์ด และยิ่งถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลแล้วก็ต้องมีทัศนศึกษาให้เด็ก ๆ อยู่แล้ว และการทัศนศึกษานั้นก็จะมีแบบไปกลับวันเดียวหรือไม่ก็ไป3วัน2คืน แต่ที่พวกเราน่าจะชอบกันที่สุดนั่นก็คือ ทัศนศึกษาค้างคืนนอกสถานที่ที่มันจะให้ความทรงจำดีๆ หรือไม่ก็แย่ๆสำหรับพวกแก และทัศนศึกษาที่ผมชอบที่สุดก็คือช่วงประมาณป .6 ไม่ต้องไปโฟกัสผมครับตอนนั้นคือบอกเลยว่าทรงผมหน้าม้าผมบ๊อกมันเป็นทัศนศึกษา3วัน2คืน และเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมออกมานอนนอกบ้าน หรือการนอนนอกสถานที่นั่นแหละถ้าไม่รวมตอนไปนอนกับเพื่อนข้างบ้านนะนะวันนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาแปรงฟันล้างหน้าใส่ชุดเล่น แล้วก็ใส่กางเกงพละของโรงเรียนไป แต่งตัวเสร็จหยิบกระเป๋านั่งรถตู้ไปโรงเรียนพอไปถึงโรงเรียนปั๊บผมก็เดินไปหาเพื่อนๆ
เอาไอ้กัดมึงยังไม่ได้ปะแป้งเลยนี่ มาเดี๋ยวกูทาให้
พอนักเรียนมากันครบแล้วอ่ะคุณครูก็ให้นักเรียนขึ้นรถทัวร์ของแต่ละห้องกันไป เฮ้ยมิ้นที่ที่เราจะไปกันอ่ะมันคือที่ไหนเหรอ
อ๋อ เหมือนจะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของจังหวัดนครราชสีมาอันนะ
อย่างนั้นหรือ คุณลุงครับขอเปิดเพลงมันๆหน่อยครับขอแบกมันๆจัดเต็มเลยนะครับ เอ้ยจัดไปหลานเอ้ย อ่ะเดี๋ยวนะ
เอ้ย เอาละโว้ยมันแน่
เนี่ยฉันมีน้ำ
เนี่ยฉันมีน้ำโค้กมากินเล่นกันก่อน พวกแกไม่ต้องหลับแกตื่นมาเต้นกับพวกเราก่อน
พอไปถึงสถานที่แล้วอ่ะพวกเราก็พากันลงจากรถทัวร์แล้วคือบอกเลยนะว่าคือมันใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะที่เราลงกันเนี่ยนี่แค่ส่วนหน้าทางเข้านะแต่บอกเลยว่าข้างหลังคือมีอีกอ่ะพอเราลงจากรถกันแล้ว พวกเราก็มารวมตัวกันที่รุ่นพี่ที่เขายืนอยู่ตรงหน้าเสาธงพวกพี่ไกด์ทัวร์เขาก็มาให้พวกเรารวมตัวกัน แล้วก็เริ่มอธิบายกฎต่างๆ หรือว่าการเตรียมความพร้อมพร้อมทั้งแบ่งพวกเราเป็นกลุ่มๆแต่ขอบอกเลยนะว่ากลุ่มนักเรียนของผมอ่ะโรงเรียนผมเด็กเนี่ยเด็กที่มาเนี่ยมันมีแต่เด็กป .6 เท่านั้นแต่แม่งเด็กป .6 มันมีตั้ง 5 ห้อง แล้วทั้งหมดมันมี 15 ทับ คือวันที่เรามากัน 5 ห้อง ซึ่งห้องหนึ่งอ่ะมันมีเกือบ 60 กว่าคน หลังจากนั้นพวกเราก็เอากระเป๋าไปวางเอาไว้ แล้วรุ่นพี่เขาก็ให้ผ้าพันคอ ซึ่งทั้งหมดมันมี 5 สีเริ่มตั้งแต่6/5 สีฟ้า6/6 สีเหลือง6/13 สีแดง6/14 สีเขียว แล้วก็6/15 สีชมพู ซึ่งผมอยู่6/5 เป็นสีฟ้า และเป็นสีที่ผมชอบตอนนั้นพอดีหลังจากที่พวกเราได้ผ้าพันคอกันเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเตรียมตัวจัดของจัดกระเป๋าให้เสร็จ พวกเราแต่ละสีแต่ละห้องก็เริ่มแยกย้ายไปตามฐานต่างๆ ที่เขาวางเอาไว้ แล้วแม่งบอกจริงๆนะ มันใหญ่จริง ๆ ถ้าเดินทั้งหมดเนี่ยรับรองรถได้ 2-3 กิโลอ่ะ ซึ่งฐานแรกของผมนั้นก็จะเป็นการให้ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นกันก่อน ซึ่ อะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจหรือน่าเบื่อผมก็จะขอตัดผ่านละกันนะ แล้วพวกเราก็ไปฐานต่างๆต่อ ตั้งแต่หอดูดาว กล้องส่องทางไกล แล้วก็สัตว์สตาฟต่างๆ เยอะแยะไปหมด แต่ก่อนหน้านี้มันน่าเบื่อใช่ไหมแต่เรื่องมันเกิดขึ้นคือฐานที่5เว้ย มันชื่อว่าสวนผีเสื้อ สวนผีเสื้อแน่นอนเข้าไปมันก็ต้องมีผีเสื้อมากมายอยู่แล้วอะแต่เรื่องมันไม่ได้เกิดจากพวกผีเสื้อหรอกเว้ย คือมันจะมีทางลากยาวยาวไป ซึ่งมันเป็นถาด ซึ่งในนั้นมันจะมีพวกหนอนหม่อนที่เขาเก็บเอาไว้ทำดักแด้แล้วก็ทำผ้าไหมอะแม่งอยู่กันยุบยิบยุบยับ ส่วนตัวผมไม่ได้กลัวเท่าไหร่แต่มันก็จะมีพวกที่ไม่กลัวหนอนเลย แล้วก็เล่นกับมันได้ ตามปกติกับอีกพวกที่มันกลัวหนอนแบบขี้หดตดหายไปเลย ซึ่งมันก็จะมีเหยื่อบางคนที่โดนลากเป็นผู้เคราะห์ร้ายให้เข้ามาหาไอ้หนอนพวกนี้ ตอนนั้นผมก็ยืนมองอยู่พวกมัน แล้วมีจังหวะหนึ่งที่มันคนหนึ่งคือพยายามเกี่ยงกันจนผลักมาโดนผม ผมก็เกือบล้มมาดิ แต่เอามือยันเอาไว้ทันอะแต่มือผมที่ยันถาดเอาไว้แม่งแตกตายคามือกู ผมก็รีบวิ่งไปล้างมือดิ แล้วเพื่อนๆผมก็หัวเราะกันอยู่อย่างนั้นน่ะ อย่านะ อย่าให้กูคืนพวกมึงนะ กูจะจับหน้าพวกมึงกดถาดพวกแม่ง หลังจากนั้นพวกเราก็ไปตามฐานต่างๆต่อ แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่ออีกสักพัก ซึ่งพอตกเย็นแล้วพวกเขาก็พาพวกเรามาที่พักกัน และเนื่องจากนักเรียนพวกเรามันเยอะ มันก็เลยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ทางตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินยาวไปตรงตึก ซึ่งผู้ชายจะได้ไปนอนในนั้น มีแอร์ด้วยเว้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย แล้วกระท่อมพวกนี้ พวกผู้หญิงจะได้ไปนอนในนั้น พร้อมกับคุณครูกับอาจารย์บางคน แต่อย่างที่เห็นใช่ไหมตึกมันเล็กนิดเดียว คุณครูก็เลยจับผู้ชายบางคนให้มาอยู่ในกระท่อมด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมกับเพื่อนสนิทผม แล้วกูเสียใจไหม ไม่ เพราะอะไรรู้ไหมพวกเราจะได้ออกมาเล่นเพ่นพ่านกันในตอนกลางคืนสนุกสนานพร้อมกับแผนการที่เราเตรียมเอาไว้ ได้มีโอกาสมาเล่นกลางป่าแบบนี้มันก็ต้องเอาให้คุ้มหน่อย ไปนอนอะไรกันไม่มี ภาพตัดไปตอนกลางคืน ไอ้นุนไอ้นุนไปกัน ไอ้นั่นมันมารอแล้ว
โธ่อะไรวะมาช้าชิบหายเลย
อย่าส่งเสียงดังดิ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ตื่นกันหมด
เออโทษทีโทษที
ไอ้นั่นมันรอแล้วรีบไปเถอะ ได้ไฟฉายกันมาหรือเปล่า เอามาแล้ว งั้นไปกันเถอะ พี่เขายืนอยู่ตรงนู้นน่ะ และสิ่งที่พวกเรา3คนวางแผนเอาไว้นั่นก็คือ การแกล้งพี่กาตอนกลางคืน พวกเราสังเกตกันแล้วว่าคนคนนี้เขากลัวผี พอเพื่อนของพี่เขาไปแล้ว พวกเราก็เริ่มแผนการกัน เฮ้ยใครปาอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเพื่อนนั่นนายหรือเปล่า นี่พวกมึงรวมหัวกันแกล้งกูกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงกูไม่ตลกนะเว้ย ถึงแม้มันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่ว่าดูเหมือนแผนการของเด็กป.6 มันจะไปได้ดีเว้ย <laughs> อยากเอาโทรศัพท์มาอธิบายเลยถ้าเขาไม่ฝากโทรศัพท์อะนะ
ไอ้มึงกูได้ของมาแล้ว
งั้นเอาเลยป่ะ อะไรของพวกมันวะถ้าพวกมันแกล้งกูนะกูจะไม่ให้ยืมตังค์ละว่าจะเอาตังค์ไปเติมเกม วันต่อมาตื่นเช้ามาช่างเป็นวันที่สดใสเด็กกระโปรง3คนตื่นมาหน้าตาแจ่มใสมารวมตัวกันอย่างมีความสุขกับตัดภาพมาที่รุ่นพี่เกาะเพื่อนเพราะกลัวจะเป็นจะตาย <laughs> มึงไม่อยู่กับกูเมื่อคืนมันมีผี มึงใจเย็นก่อนนะพวกเราก็ทำงานกันมาตั้งนานแล้วมันไม่ได้มีผีสักหน่อยนี่แต่เมื่อคืนกูเจอผีตัวหนึ่งมันกูเจอผีกับโปกกูเจอผีกับปากวันนี้กิจกรรมที่พวกเราจะทำกันเป็นฐานที่ค่อนข้างเกี่ยวกับอวกาศหรือพวกท้องฟ้าอะไรที่มันบินบนอากาศอะนะหลังจากที่พวกพี่ๆเขาให้ความรู้กันแล้วพี่ๆเขาก็จะให้พวกเรามานั่งพับจรวดกระดาษกันแล้วพวกเราก็แยกกันไปจับกลุ่มแล้วก็นั่งพับกระดาษกันอยู่ตรงนั้น
เงียบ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 
นี่กัดกัดกัดอยากรู้ไหมจรวดอะไรที่พวกเรามองไม่เห็นจรวดอะไรอะจรวด missile ไง เข้าใจปะจรวด missile <laughs> หลังจากที่พวกเราพับจรวดกันเสร็จแล้วพี่เขาก็จะให้พวกเราปาจรวดแข่งกันดูว่าจรวดของใครนั้นร่อนอยู่ในอากาศนานที่สุด โฮ้ จรวดของนายนะไม่สามารถสู้จรวดของฉันได้อย่างแน่นอนฮะว่ายังไงนะ กล้ามากนะที่มาพูดแบบนั้นกับฉันผู้นี้ได้ หลังจากพวกเราทำกิจกรรมกันเสร็จจนถึงเวลาพักเที่ยงพวกเราก็มาที่โรงอาหารของผมที่สั่งจำได้น่าจะเป็นพวกห่อหมกปลาช่อน หรือไม่ก็ปลาดุกมั้งไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวบอกเลยแซ่บอร่อยอร่อย
เงียบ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 
เฮ้ยกัดเขาบอกลองบีบมะนาวใส่ไก่ย่างดูอ่ะมันจะอร่อยขึ้นนะเว้ยงั้นเหรอเอาสิ
อุ้ย
ตากูตากูพวกเราก็ทำกิจกรรมกันจนเย็นเลยส่วนเย็นวันนี้เขาก็ให้พวกเรากลับไปอาบน้ำที่กระท่อมกันก่อนหลังจากนั้นพวกพี่ๆเขาก็ให้พวกเรามารวมตัวกันตรงเสาธงตรงที่พวกเราลงจากรถทัวร์ในตอนแรกพี่ๆเขาก็สาธยายตามเดิมนั่นแหละแต่พี่เขาก็พูดถึงพวกดวงดาวในตอนกลางคืนที่พวกเราสามารถมองเห็นได้ในตอนนี้แล้วก็พาเล่นเกมนั่งเป็นวงกลมนั่นแหละเอาจริงๆมันก็คล้ายกับพวกลูกเสืออยู่นะที่มานั่งล้อมวงกันแล้วก็เล่นเกมเนี่ยแต่มันก็ให้ feel ที่แตกต่างกันนะมันก็สนุกมากๆเลยล่ะพวกเราก็เล่นกันทั้งคืนจนกระทั่งแยกย้ายกันกลับกระท่อมของตัวเองกันแต่วันสุดท้ายนี่แหละกูต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาเพราะโดนปลุกแบบอ้าวนักเรียนวันนี้เราจะเดินออกกำลังกายขึ้นเขากันนะคะไอ้กูก็แบบ what ไงนะจานคือที่เนี่ยมันเป็นเหมือนเชิงอุทยานซึ่งข้างหลังข้างๆทางออกอ่ะมันจะมีภูเขาซึ่งเป็นภูเขาใหญ่มากแล้วเขาให้นักเรียนแม่งตื่นกันแล้วก็เดินขึ้นเขากันไปอ่ะตอนแรกก็ค่อยๆลัดเลาะตามถนนไปนะแล้วก็เลี้ยวเข้าขึ้นเนินซึ่งมันเป็นเนินเขาสูงโอ้โหกูกับเพื่อนคือแบบเดินกันขาลากแบบมึงช่วยกูด้วยจนพอลากสังขารตัวเองขึ้นมาได้จนถึงยอดเขาสูงสุดอ่ะคือมันจะมีศาลาเล็กๆแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่โดดๆองค์นึงอ่ะแต่บอกเลยคือแบบธรรมชาติดีมากภูเขาแบบโอ้โหมองลงไปข้างล่างเราเห็นทุกอย่างหมดอ่ะแล้วมันคือวิวดีจริงๆก็แบบเฮ้ยค่อนข้างคุ้มอยู่นะกับการเดิน2 กิโลตั้งแต่ตีนเขามายอดเขาสุดเนี่ยระหว่างนั้นอ่ะพวกเขาก็ให้พวกเราไปเล่นกันกูกับเพื่อนก็แม่งปีนก้อนหินกันระนาวปีนต้นไม้กันโอ้โห ถือว่าเป็นการออกกำลังกายยามเช้าที่ดีเลยล่ะ แล้วพวกเราก็เดินลงมาจากภูเขากัน อาจารย์ก็บอกให้พวกเราไปเก็บของกันในกระท่อมให้เรียบร้อย แล้วพวกเราอ่ะก็มารวมตัวกันที่เดิม เพื่อรอรถทัวร์ที่จะมารับพวกเรากลับไปที่โรงเรียนกัน การทัศนศึกษาป.6 ครั้งนั้นถือว่าสำหรับผมมันเป็นครั้งที่ดีที่สุดเลยอ่ะ ได้ทำกิจกรรมได้เล่นกับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการส่งท้ายตอนจบป.6 ที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าหลังจากขึ้นมัธยมกันอ่ะ เพื่อนๆแก๊งเก่าของผมคือไม่มีใครติดต่อกันเลย ถึงจะมีไลน์หรือว่ามีช่องทางติดต่อกันอื่นๆ แต่พวกเราก็ไม่เคยทักหากันเลย ถือว่าพวกเราก็จบกันแล้วเนาะ พูดไปก็คิดถึงเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็เอาเหอะ การพบเจอก็ต้องมีการลาจาก การทัศนศึกษาแบบนี้ก็ต้องมีการสิ้นสุด เพราะว่ามันจะจบในตอนช่วงม.2 ที่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเป็นแบบเชิงเข้าค่ายลูกเสือมากกว่า พอช่วงม.ปลายพวกเราก็จะเห็นพี่ๆเขาไปรอดอกันแทน แล้วพวกคุณล่ะมีทัศนศึกษาอะไรที่ตราตรึงใจที่สุดไหม หวังว่าจะชอบเรื่องเล่าที่ผมเล่ากันนะ และสุดท้ายนี้ขอบอกเลยว่า ผมวาดรูปไม่เป็นครับ